พลทหารกองประจำการชุดที่หนึ่ง
วางอัน ไว้วางลงตรงหน้าไปยัง ยกอกupมือ up up ตรงหน้า
เจ้าหยุด ตรงหน้า ยกอก
ยกอกup ลง ไปหัน
เจ้าที่เชิญไมค์และเชิญ
นาลี ที่ทรงพระราชทานเมล็ดพันธุ์ผัก ให้กับพลทหารกองประจำการ ที่รับราชการครบวาระตามกฎหมายกำหนด ขอให้ทุกคนกล่าวคำสัตย์ปฏิญาณตามข้าพเจ้า ข้าพระพุทธเจ้า จะนำเมล็ดพันธุ์พระราชทาน ที่ได้รับในวันนี้ ไปเพาะ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ได้ดำเนินการในโครงการทำท่านดีมาเนี่ยก็คืออยากให้ เป็นสถานที่ในการศึกษาเรียนรู้นะให้กับเราจะได้นำไปบริโภคนะครับนำไปถ้าเหลือจากการบริโภคแล้วเอานำไปแลกเปลี่ยน เป็นการแลกเปลี่ยนกันระหว่างคนในครอบครัวหรือ ในหมู่บ้านในชุมชนด้วยกัน
ครับ หนึ่งสองสามครับ
ก็จะไปเยี่ยม เพราะนั้นอาจจะไม่ได้ทุกคนถ้าใครทำจริงๆก็จะได้รับใครที่ทำแบบพอพอกินพออะไรต่างไม่ได้ข